สวัสดีคุณแม่ทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมาแลกเปลี่ยนความรู้เรื่องโรคความดันโลหิตสูงในหญิงตั้งครรภ์เพื่อให้คุณแม่ดูแลตัวเองและลูกน้อยได้อย่างมั่นใจค่ะ คุณแม่พอจะทราบไหมคะ ว่าความดันโลหิตสูงเกิดจากสาเหตุอะไร เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ โดยเรามาเริ่มจากความหมายของภาวะความดันโลหิตสูงในหญิงตั้งครรภ์กันก่อนนะคะ ภาวะความดันโลหิตสูงในหญิงตั้งครรภ์หมายถึงภาวะที่มีความดันซิสโตลิก 140 มิลลิเมตรประหลอดขึ้นไป หรือสูงกว่าเดิม 30 มิลลิเมตรประหลอด และความดันไดแอสโตลิก 90 มิลลิเมตรประหลอดขึ้นไป หรือสูงกว่าเดิม 15 มิลลิเมตรประหลอด จากการวัดความดันโลหิตอย่างน้อย 2 ครั้งห่างกันไม่น้อยกว่า 6 ชั่วโมง ภายหลังผู้ถูกวัดอยู่ในสภาวะพักผ่อนบนเตียง สาเหตุของการเกิดภาวะความดันโลหิตสูงในหญิงตั้งครรภ์นั้น มีหลายสาเหตุและหลายทฤษฎี โดยมี 5 สาเหตุหลักๆ ดังนี้ โดยสาเหตุแรก เกิดจากกลไกการสร้างภูมิคุ้มกัน เชื่อว่าสาเหตุของการเกิดน่าจะมาจากความสามารถของภูมิต้านทานที่มีต่อเชื้อโรค ในระยะไตรมาสแรกของการตั้งครรภ์ไม่เพียงพอ หรือภูมิต้านทานบริเวณรกไม่มีประสิทธิภาพสาเหตุที่ 2 เกิดจากพันธุกรรม หญิงตั้งครรภ์ที่เคยเป็นโรคความดันโลหิตสูงในระยะตั้งครรภ์มีโอกาสที่ตั้งครรภ์จะมีภาวะความดันโลหิตสูงที่รุนแรงมากขึ้น สาเหตุที่ 3 การขาดสารอาหาร ถ้าให้แคลเซียมในหญิงตั้งครรภ์ในช่วงครึ่งหลังของการตั้งครรภ์ โอกาสการเกิดความดันโลหิตสูงในระยะตั้งครรภ์ลดลง หรือถ้าให้กรดลิโนเลอิกและแคลเซียม จะช่วยให้อัตราการเกิดโรคนี้น้อยลงสาเหตุที่ 4 เกิดจากการหดเกร็งของเส้นเลือด ซึ่งการหดรัดตัวของหลอดเลือดจะเกิดขึ้นอย่างรุนแรงและทันทีทันใด และเรามาถึงสาเหตุสุดท้ายนะคะ เกิดจากการเปลี่ยนแปลงภายในผนังหลอดเลือดชั้นในของรกถูกทำลาย ทำให้การกำซาบบริเวณรกไม่ดี ซึ่งเป็นผลมาจากการไหลเวียนของมารดาไม่ดี ทำให้การไหลเวียนเลือดไปยังทารกไม่ดี และในส่วนของอาการและอาการแสดงที่พบได้บ่อยในหญิงตั้งครรภ์ที่มีความดันโลหิตสูง โดยแต่ละคนอาจมีอาการและความรุนแรงที่แตกต่างกันได้แก่ ความดันโลหิตสูง มีโปรตีนในปัสสาวะ อาการบวม น้ำหนักเพิ่มรวดเร็ว การมองเห็นเปลี่ยนแปลง เช่น ตาพร่ามัว หรือเห็นภาพซ้อน คลื่นไส้อาเจียน ปวดบริเวณท้องช่วงบนด้านขวา หรือจุกแน่นบริเวณกระเพาะอาหารหรือใต้ลิ้นปี่ ปัสสาวะออกน้อย และผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการของค่าตับหรือไตที่ผิดปกติ หรือเปลี่ยนแปลงไป สำหรับวันนี้เราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ ในส่วนของความหมายสาเหตุและอาการของการเกิดความดันโลหิตสูงขณะตั้งครรภ์ ในตอนต่อไปเราจะไปทำความรู้จักกับภาวะแทรกซ้อนที่อาจส่งผลกระทบต่อมารดาและทารกในครรภ์ ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญที่ควรตระหนักและทำความเข้าใจอย่างรอบด้าน ฝากติดตามรับชมกันต่อใน EP หน้าค่ะแล้วเจอกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ